สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดครับทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม นะครับเริ่มถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของคุณพัชรินทร์มีจันทร์ครับหรือว่าเสียชายสุโขทัยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากะอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สอง สี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินครับพบกับเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินครับนักชกวัยสิบสามปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเจ้าภูมิพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยเข่าครับรูปร่างสูงยาวนะครับประเภทเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงครับประเภทสูงยาวเข่าดีนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับมิสเตอร์บีนสอบุญมิลิตครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเทวฤทธิ์ เกียรติเขาน้อยครับนักชกวัยสิบหกปีจากจังหวัดสงขลาเจ้าเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยนี่น่าจะเป็นเจ้าเทวฤทธิ์ ที เค พี ยิมนะครับถ้าเป็นคนละคนนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เป็นมวยขวานะจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางครับดักเตะดักแทงนะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนแดนพิชิตดรแก้วนนทบุรีครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นดาวรุ่งเวทเล็กๆครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับภูมิพยัคฆ์นี่ก็ประเภทมวยเข่าอาชีพนะครับประเภทเดินเสียบเดินแทงสูงยาวเข่าดีนะครับในขณะที่เทวฤทธิ์นี่ก็ประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับดักเตะดักแทงขวางหน้าปลายหน้าแทงสู้นะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับล่าสุดนี้ชกไว้หนึ่งร้อยสิบนะวันนี้มาชกหนึ่งร้อยสองเลยนะครับสำหรับเจ้าเทวฤทธิ์นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะตั้งรับจับทางนะครับในก็มีไล่แขนกดแขนแทงสู้นะครับประเภทเปิดเกมได้ตั้งรับได้นะครับแล้วก็ช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มสดด้วยนะครับส่วนตัวชอบไปที่เทวฤทธิ์ครับวันนี้จะเอาชนะภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่เทวฤทธิ์นะครับ คู่ที่สองของรายการครับเป็นโชคดีแม็กจันดีครับพบกับเพชรกฤษณะทีมชูทางด่วนในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับโชคดีแม็กจันดีครับนักชกวัยยี่สิบห้าปีจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับโชคดีนี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครับเตะขวาต่อยขวาหมัดหนักศอกแรงครับอาวุธหนักอาวุธคมเก๋าเกมนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอสมหมายนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้นกที่สองทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ที่วันลุมพินีครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นเพชรกฤษณะทีมชูทางด่วนครับหรือว่าเจ้าเพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ครับนักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพชรกฤษณะนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาครับปั้มรัดมัดตีอาวุธครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับโฟวิลมอรัตนบัณฑิตครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับเมื่อวันที่สิบสองกันยายนนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับโชคดีนี่ก็ช่วงหลังนี่ก็จะไปชกในรายการวันนะครับวันนี้ก็กลับมาชกในรูปแบบมวยไทยห้ายกอีกครั้งหนึ่งนะครับประเภทจังหวะฝีมือครับเตะต่อยแรงอาวุธคมเก๋าเกมนะครับในขณะที่เพชรกฤษณะหรือว่าเพชรสุวรรณนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับก็ข้ามศึกข้ามสายมาจากเพชรยินดีนะครับสามฟอร์มหลังนี่ไม่ดีเลยยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับวันนี้ชกกลางวันก็ชกน้ำหนักปล่อยๆเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันนะครับก็ถือว่าเป็นไฟที่แย่งกันเกิดนะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังนี้ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่โชคดีแม็กจันดีครับจังหวะฝีมือรอดักรอโต้เน้นๆนะครับอาวุธดูคมกว่านะครับชกที่นี่อยู่เป็นประจำนะครับคู่นี้นี่ถือว่าคู่ขี้สูสีเบียดมากนะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรกฤษณะนี่หน้าเสือเขาดีมากนะครับออกไหนก็ได้นะสำหรับมวยคู่นี้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่โชคดีแม็กจันดีนะครับวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะเพชรกฤษณะทีมชูทางด่วนไปได้นะครับเบื้องต้นออกชอบไปที่โชคดีแม็กจันดีนะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่เอกนำรายการครับแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองครับพบกับเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยในพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเจ้าแซมสันนี่ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะเป็นมวยเปิดเกมมวยขวาครับอาวุธหนักแรงกาแลกกาบวกครับประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ เอ เค ห้า พยัคฆ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะน้องสามเบอร์หนึ่งสอสละชีพครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรเมืองกันสจเปียกอุทัยครับหรือว่าเจ้าเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์นักชกวัยสิบเจ็ดปีจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพชรเมืองกันนี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมืออาวุธหนักแรงครับประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกครับอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทแข็งแกร่งครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับบุญชัยสบุญมิลิตครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับแซมสันนี่ก็ประเภทมวยเปิดเกมครับกาแลกกาบวกนะครับเป็นมวยที่ชกสนุกครับขยันเดินขยันเปิดเกมนะครับอาวุธมีทุกลูกเลยนะครับช่วงหลังก็ถือว่าสดขึ้นมานะครับในขณะที่เพชรเมืองกันนี่ก็ประเภทจังหวะฝีมือครับเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธคมนะครับคู่นี้นี่ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับอายุสิบเจ็ดปีเท่ากันนะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูใกล้เคียงกันนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์เท่ากันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์นะครับดูว่าช่วงหลังนี่เจอแต่มวยที่ตัวใหญ่ๆกว่านะครับวันนี้มาเจอมวยที่มีรูปร่างปาดหัวตัวเท่ากันเนี่ยผมว่าแต่ละของเพชรเมืองกันนี่ไม่น่าจะเหนื่อยนะครับตามทรงมวยแล้วนี่ดูว่าจังหวะฝีมือความเป็นมวยของเจ้าเพชรเมืองกันเขาจะดีกว่านะครับมีลูกหนักนะครับรอดักรอสวนนะครับทีต่อทีดูเร็วกว่านะครับเจ้าแซมสันวันนี้ต้องลงทุนต้องลุ้นได้ท้ายนะครับตัวต้นนี้ไม่ได้กินเพชรเมืองกันง่ายๆแน่นอนนะครับ และวันนี้เป็นมือคนจัดด้วยนะครับเสียชายสุโขทัยเป็นคนจัดนะครับเบื้องต้นออกชอบไปที่เพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ครับดูจังหวะฝีมือดีกว่านะครับเตะขาต่อยหมัดครับอาวุธดูคมกว่านะครับจะเอาชนะแซมสันสิงห์บ้านหลังทองไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการครับเบื้องต้นออกชอบไปที่เพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์นะครับ คู่ที่สี่ครับคู่ปิดท้ายรายการครับเป็นสุดสาครปอเพชรไข่แก้วครับพบกับยุทธนาสิทธิ์คูแป๋วในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับสุดสาครปอเพชรไข่แก้วครับนักชกวัยสิบห้าปีจากประจวบคีรีขันธ์ครับสุดสาครนี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะประเภทนั่งรับจับทางครับเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงครับหลักเหลี่ยมตัวดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยปอเพชรไข่แก้วนะครับล่าสุดชกไว้ครับชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเมื่อวันที่สิบหกกันยายนนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นยุทธนาสิทธิ์ครูแป๋วครับนักชกวัยสิบเอ็ดปีจากจังหวัดสงขลานะครับยุทธนานี่ก็เป็นมวยเข่าครับประเภทเดินจับเดินตีเตะต่อยแรงครับกาแลกกาบวกครับประเภทเฉิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับล่าสุดที่ชกไว้นี่ก็แพ้คะแนนกับออโต้บูมเด็กเซียนที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ประเภทดาวรุ่งร้อยปอนด์ร้อนวิชาครับเจ้าสุดสาครนี่เป็นมวยฝีมือนะครับเตะต่อยแรงครับตั้งรับจับทางอาวุธหลากหลายเป็นมวยขวานะครับในขณะที่ยุทธนานี่ประเภทมวยเข่าบูรุดันนะครับเดินจับเดินตีเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับเป็นมวยเด็กนะวันนี้น่าจะชกสองพักสองนะครับสุดสาครนี่สิบห้าปีในขณะที่เจ้ายุทธนานี่ตามฟอร์มล่าสุดนี้อายุเพียงแค่สิบเอ็ดปีนะครับนอกกับในนะครับจังหวะฝีมือวงนอกอยู่ที่สุดสาครครับประเภทเข่าในนี่อยู่ที่ฐานะของยุทธนานะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่สุดสาครปอเพชรไข่แก้วนะครับดูว่าจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบนะครับถ้าชกสองพักสองจริงนี่ผมว่ามวยจังหวะฝีมือนี่ดูจะได้เปรียบนะครับก่อนที่จะเข้าถึงตัวก่อนจะแต่งตัวก่อนจะจับตีได้แต่ผมดูว่ามวยเข่านี่ดูเสียเปรียบอะนะครับสุดสาครนี่เคยมาชกที่นี่ไว้แล้วนะครับยุทธนานี่น่าจะยังไม่เคยมานะครับวันนี้ทำน้ำหนักชกกลางวันด้วยนะครับชอบไปที่มวยฝีมือครับชอบไปที่สุดสาครปอเพชรไข่แก้วครับจะเอาชนะยุทธนาสิทธิ์ครูแป๋วไปได้นะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะครับออกชอบไปที่สุดสาครนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบพิสุทธิ์ในรายการครับชอบไปที่สุดสาครปอเพชรไข่แก้วครับเป็นมวยฝีมือนะตั้งรับจับทางครับดูไวกว่านะครับชกกลางวันอยู่เป็นประจำนะครับวันนี้ดูได้เปรียบหลายอย่างครับวันนี้จะเอาชนะยุทธนาสิทธิ์ครูแป๋วไปได้นะครับชอบพิสุทธิ์ในรายการนะครับออกชอบไปที่สุดสาครปอเพชรไข่แก้วนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม ครับเริ่มถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของเสี่ยชายสุโขทัยนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ